ทุกคนเคยเบื่อหรืออยากหลีกหนีความวุ่นวายบ้างไหมครับ อยากใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ตัดขาดจากโลกภายนอก ผมมาเจอหมู่บ้านแห่งหนึ่งเว้ยที่อำเภอโขงเจียม เป็นที่ที่สุดยอดมากๆ กับบรรยากาศติดริมแม่น้ำโขง เหมาะกับการหนีความวุ่นวายมาพักผ่อน ท่ามกลางธรรมชาติที่แสนสงบ นอนเต็นท์ริมแม่น้ำโขง ฟังเสียงน้ำไหล ชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นและวิวพระอาทิตย์ตกดิน สัมผัสสายลมเย็นๆใต้แสงดาว ปล่อยใจให้สบาย ชาร์จพลังกายพลังใจให้เต็มที่ ไปกับบรรยากาศริมแม่น้ำโขง ที่นี่ก็คือ เบิกฟ้าที่คมขวาน คนคมขวานแคมปิ้ง หมู่บ้านปากลา อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวหมู่บ้านปากลาครับผมล่องเรือเข้าไปยังจุดแคมปิ้งริมแม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียม บอกเลยว่าที่นี่สวยงามและเงียบสงบอีกหนึ่งที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจสุดๆเลยครับผมต้องบอกว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะสำหรับการเดินทางมาที่นี่นะครับผมไม่ยากเลยครับผมจากตัวเมืองอุบลราชธานีครับขับรถมาทางอำเภอโขงเจียมประมาณ1ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับผมเมื่อมาถึงก็สามารถติดต่อขอเช่าเต็นท์และอุปกรณ์ต่างๆได้ที่ศูนย์บริการชุมชนท่องเที่ยวบ้านปากลา แล้วก็จะมีพี่ๆทีมนำเที่ยวคอยเตรียมอุปกรณ์และดูแลเราตลอดทริปเลย
อากาศก็สิดีอยู่นะครับเนาะ
ครับดีดีครับเพราะตอนค่ำๆมันสิอากาศสิเย็นครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวจะได้บรรยากาศไปนั่งเกาะกลางน้ำจิบเบียร์เย็นๆครับ
โอ้สุดยอดเลย
ก่อนจะขึ้นแคมป์ก็นั่งจิบเบียร์ครับ
อดใจบ่ไหวแล้วครับ แค่เดินทางเข้ามาวิวก็ว้าวแล้วนะครับ วิวสวยมาก อยู่ตรงนั้นมีเครื่องครัวมีอย่างบ่ครับ
มีครบครับมีครบถ้วยชามมีเบิร์ดเตาครับเตาถ่าน
อ๋อ ถ้วยชามก็มีการห่อนก็มีครับ
ครับมีครับ
โอ้มีให้ โอเคพอดีมันเพิ่นจะดื่มกาแฟหน่อยนึง
ครับผมได้ได้ได้ครับ
อ๋อ
ครับ
เนี่ยครับชื่อนี้เลยนะครับผมครับ
เพจคือเบิกฟ้าที่คมขวานครับครับ
เบิกฟ้าที่คมขวัญ
ยินดีต้อนรับนะครับเด้อกันเองครับพี่น้อง
ครับ
มาแบบพี่น้องครับ
ผมโทรอยู่เพิ่นว่าบ่ได้มาสิมาอาทิตย์หน้าเพิ่นว่า ติดใจครับมาสองรอบรอบก่อนให้ท็อปผ้าขึ้นคู่
โอ้
พร้อมไหมครับพี่อ้อ
พร้อมครับ พร้อมจะไปเผชิญโลกใหม่
พอดีมาเจอวัยรุ่น
เจอวัยรุ่น
แถวนี้ครับผมสุดยอดเลยน้องๆที่เป็นคนที่ปากลาใช่ไหม
ปากลา
โอ้สุดยอดทำไมหล่อกันอย่างนี้เนี่ยกินอะไรมาเนี่ย กินข้าวอะไรเนี่ย โอ้น่าจะคนนี้น่ากินคำโป่มมากเลยนะเนี่ย
คำผมน้องเข้าใจไหมคำผม
คำโป่มคืออ้วนไง
และพอได้เวลาแล้วก็ลงเรือของทางโฮมสเตย์ครับผมเพื่อเข้าไปยังจุดแคมปิ้งต้องบอกว่าการเดินทางไปแคมป์ไปได้แค่วิธีเดียวเท่านั้นนะครับก็คือการล่องเรือเข้าไปตามแม่น้ำโขงเพียงเท่านั้นนะครับผมเพราะที่นี่ไม่มีถนนเข้าถึงครับ เรียกได้ว่าถ้ามาแคมป์ที่นี่แล้วจะเข้าถึงธรรมชาติได้อย่างแท้จริงเลยแหละครับ
อันนี้น่าจะเป็น อวนนะครับ เข้ามาเดี๋ยวผมเลยดิ โอ้เป็นเกาะแก่งนะตรงนี้เป็นแก่งนะครับน้ำหลาก มีโขดหินครับตรงนี้ อ๋อ
เจมส์หนักเจมส์นะเนี่ย
ผมแค่80 เอง
เดี๋ยวสลัดได้มา
ไม่ได้
<laughs> พื้นเกือบไม่ขึ้นอ่ะเจมส์
เราต้องเสียสละนะพี่
อ๋อ
พี่สละได้ไหม
เอาเป็นเจมส์แล้วกันเนี่ย
ผมยังไม่มีเมียเลย
<laughs> อย่ามีเลยเจมส์ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า
อ้าวเมียพี่อยู่ข้างหลังนะ Very good. น่าจะถึงแคมป์แล้วนะครับ ตรงข้างหน้าของเรานะครับ ใช่แล้วเราเจอกระโจมแล้วครับตอนนี้ก็ถึง จุดที่เราจะทำการแคมปิ้งในคืนนี้นะครับ โอ้มีชิงช้ามีชิงช้าด้วย
นี้เลยจึ้งเลย
ปลอดภัยใช่ไหม
ครับผม
<coughs> เป็นไงครับระหว่างเดินทางมา
ก็สบายๆไม่ได้เดินนี่ครับเจมส์
เออแม่นอยู่
มีอะไรก็ชมวิวระหว่างทางสวยงามมากๆครับผมก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่ามามากๆสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆนะเจมส์เนาะ
แบบ
อุบลเรานี่เอง
ครับพี่พูดกับใครเนี่ย
โอ้โห
พอแล้วครับ วันนี้ฮอสนอนที่นี่ครับผมที่โขงเจียมบ้านปากลาครับ
และที่นี่ก็คือแคมป์คนคมขวัญแคมปิ้งหมู่บ้านปากลาครับผมลานกางเต็นท์บรรยากาศเป็นส่วนตัวมากๆที่พักติดกับริมแม่น้ำโขงครับผมล้อมรอบไปด้วยบรรยากาศของภูเขาและแม่น้ำ ผมคิดว่าบางครั้งคนเราไม่ต้องการอะไรที่มันวุ่นวายเกินไปสำหรับที่นี่บอกได้เลยว่าตอบโจทย์เลยแหละครับ
เสร็จเลยครับ และตอนนี้ก็ถึง แคมป์เป็นที่เรียบร้อยครับผมกางเต็นท์กางแคมป์เสร็จเรียบร้อย ต่อไป จะเป็นการ ลงไป พูดคุยดื่มด่ำทานอาหารค่ำที่ลานแคมป์ครับเห็นครับ
พอตะวันลับขอบฟ้าครับผมได้เวลาของการร่วมวงสนทนา และการร่วมมือกันทำอาหารพร้อมกับแลกเปลี่ยนพูดคุยเรื่องราวต่างๆ นานา ตามภาษาคนมาแคมปิ้ง กับบรรยากาศค่ำๆยามสนธยาแบบนี้นะครับผมเหมาะสำหรับการมาล้อมวงพูดคุย แลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความประทับใจต่างๆ ตามสถานที่ต่างๆ ที่เราเคยไปมานำมาหยิบยกมาเล่าให้กันฟังครับ บรรยากาศแบบนี้บอกได้เลยว่า เป็นบรรยากาศที่สุดยอดครับผมหยิบกีตาร์ขึ้นมาเล่นเบาๆ จิบชิลๆพูดคุยกันไป ก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายกันไปพักผ่อนครับ
อรุณสวัสดิ์ครับผมจากเดทูของเราในวันนี้ครับผมกับทริปโขงเจียม หมู่บ้านปากลาครับผมกับทริปริมแม่น้ำโขงนะฮะ วันนี้ก็เป็นเช้าที่บรรยากาศได้มากเลยครับเช้ามาบรรยากาศดีครับริมแม่น้ำโขงแบบนี้ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสนะครับ ซึ่งการเดินทางเข้ามาที่นี่ได้จะมีแค่ทางเรือเท่านั้นนะครับ รถจะเข้ามาไม่ได้ต้องนั่งเรือเข้ามาถึงที่นี่ถึงจะเข้ามาได้ครับ เช้าอันสดใสกับกาแฟร้อนๆนะครับชมบรรยากาศริมแม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เรียกได้ว่าสุดยอดครับ ฟังเพลงหมอลำริมโขงด้วย นี่รอเฮียเปียวตื่นครับ ยังไม่ตื่นเลย พระอาทิตย์ขึ้นแล้วตรงนั้นเห็นมีพระอาทิตย์ด้วยนะครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วพระอาทิตย์กำลังโผล่พ้นขอบฟ้า ตรงนั้นครับ เรากำลังนั่งดูพระอาทิตย์ขึ้น กับบรรยากาศที่เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากที่ริมแม่น้ำโขงครับ บรรยากาศแบบนี้เลย เป็นอะไรที่ด้านบนนี่จะเป็น ท้องฟ้าก็มีพระอาทิตย์ที่กำลังพ้นขอบฟ้าขึ้นมา เป็นทิวเขาประเทศลาวนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นภูเขาประเทศลาว ด้านล่างเป็นแม่น้ำโขงนะครับกั้นระหว่างไทยและก็ลาว ซึ่งเป็นตรงนี้เป็นจุดตรงอำเภอโขงเจียมนะครับ อำเภอโขงเจียมบ้านปากลา โอ้โห บอกได้เลยว่าฟินไม่เบาครับ ตื่นเช้าๆบรรยากาศ โอโซนที่บริสุทธิ์ครับเดี๋ยวอีกสักครู่ ผมจะพาเดินลงไปชมเกาะแก่งที่ริมแม่น้ำโขงที่ ตรงหน้าแคมป์ของเรานะครับ เดินชมแม่น้ำโขงกันครับ โอ้โห เดินลงมาจากที่พักของเราในแคมป์ของเราในเมื่อคืนนะครับลงมาจะเป็นแม่น้ำโขงเลยเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศ แม่น้ำโขงกันครับโอ้โห เช้าๆแบบนี้ ลงมา สัมผัสบรรยากาศที่มัน สดชื่นสดชื่นกันหน่อยครับที่ริมแม่น้ำโขง ด้านหน้าของเรานะครับ สุดยอดมากเลย ชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้เลยฟินไปแบบหนึ่งนะครับ ไม่เคยคิดเลยว่าอุบลจะมีบรรยากาศแบบนี้ครับ โอ้โห ดูสิ มันว้าวมากครับ มันสุดยอดไปเลย นอนริมแม่น้ำโขงแล้วก็เห็นเกาะแก่งตอนเช้า ตอนนั้นจะเป็นที่พักของเราในเมื่อคืนนะครับตรงนั้นข้างบน จะเป็นกระโจมที่เราพักเมื่อคืนนะครับเป็นลานแคมปิ้งนะครับ ที่คนคมขวัญนะครับ ถ้าใครสนใจมาพักก็มาพักได้ครับผมที่ติด ลอง search เข้าไปดูในแฟนเพจนะครับคนคมขวัญโฮมสเตย์นะครับ มันบรรยากาศฟินมากๆครับคุณ ตื่นเช้ามารับบรรยากาศโอโซนดีๆแล้วก็มีเสียง บรรยากาศธรรมชาติที่เป็นเสียงนกเสียงกา เสียงแมลงนะครับ โอ้สุดยอดมากฟินๆครับ ผมไม่รู้ว่าอะไรทำให้ผมได้ตื่นเช้าๆแบบนี้นะครับ ทำให้คนที่ตื่นสายแบบผมเนี่ย ตื่นเช้ามาในวันนี้ มันก็แปลก อาจจะเป็น เพราะผมได้พักผ่อน ได้ผ่อนคลาย ได้รีเฟรชร่างกาย มันเลยทำให้ผมตื่นมาอัตโนมัติ เพื่อมาชมบรรยากาศที่สวยแบบนี้ เพราะถ้าผมตื่นสาย ผมคงพลาดบรรยากาศแบบนี้คงเสียดายแย่เลยแหละครับ และผมต้องรีบเก็บบรรยากาศกับธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้าให้มากที่สุด ก่อนที่ผมจะเดินทางกลับในวันนี้ บอกได้เลยว่า โคตรชอบที่นี่เลย สามารถมา เยี่ยมชมหรือว่ามาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ได้นะครับ บริการของที่นี่นะครับ เป็นบริการจากคนพื้นที่เลยตรงครับ เป็นโฮมสเตย์ที่ เรียกว่าบริการเป็นอย่างดีนะครับ บริการด้วยความจริงใจนะครับ เราจะล่องแก่งครับ ต่อไปเราจะล่องแก่งแล้วนะ <laughs> เรากำลังจะเข้าสู่การล่องแก่งนะครับ อู้จะมีการโคลงเคลงเล็กน้อย อู้ โอ้ โอเคเล็กน้อย ตอนนี้เราอยู่ที่ กลางแก่งแล้วนะ น้ำเชี่ยวมากครับ เรือมีการโคลงเคลงเล็กน้อย ผ่านแก่งที่น้ำเชี่ยวมาแล้วนะดูน้ำมันจะเชี่ยวมากครับ มันจะวนๆแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับผม คนขับเรือของเราเชี่ยวชาญนะครับเป็นคนพื้นที่ ที่อยู่ที่นี่มา หลายปีแหละครับผมขับเรือที่นี่เป็นอาชีพชีวิตประจำวัน การขับเรือที่นี่ใช้แทนการขับรถเลยครับเพราะว่า ถ้าจะเข้าไปที่แคมปิ้งที่เราจุดแคมปิ้งที่เราไปเมื่อคืนนะครับมันจะเป็นจุดที่ไม่มีถนนเข้าไปนะครับผมสามารถเข้าไปได้หนึ่งทางทางเดียวก็คือทางเรือนะครับที่เราทำเนี่ยที่เราขี่เนี่ยครับคือเข้าไปได้ทางเดียวคือทางเรือนะครับผม ก็มาติดต่อที่โฮมสเตย์แล้วก็เขาจะพาขึ้นเรือเข้าไปที่จุดแคมปิ้งได้นะครับ สบายตาครับ ถึงแม้แม่น้ำโขงจะขวางกั้นแต่ไม่สามารถกั้นความสบายของเราได้ครับ มาแล้วโอเคครับนี่คือการล่องเรือชมวิวนะครับในการในขากลับ ธรรมชาติ แบบนี้ครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ติดตาม ด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมมาใช้ชีวิตกันครับ เฮียเปียวครับเฮียเปียว เฮียเปียว เรามาดูเฮียเปียวกันครับว่า
เฮ้ยเจมส์
ตื่นกันหรือยังนะครับ
ไงเจมส์
เฮียทำอะไรครับ
เอาเจมส์ทำอะไรอ่ะ
เอ้ามันเช้าแล้วพี่ไม่มา อะไรเนี่ย
โอ้ คืนดึกไปหน่อยเจมส์ โอ้ เอาเจมส์ตื่นแต่เช้าเลยเจมส์
ผมก็ตื่นเช้าแบบนี้ทุกวันนะครับ
อ๋อเหรอเจมส์เวลาไปทำงานไม่เห็นแบบนี้เลยเจมส์
เอาเฮียผมตัดออกเลยนะ
<laughs>
ผมยืมฟินมากเฮียไม่มาดูบรรยากาศนะเฮีย
Artlist.io.
มา
พระอาทิตย์กำลังพ้นขอบฟ้ากับเฮียที่
เออเหรอรู้ ตื่นแล้ว
ยัง